สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับประเด็นข่าวบุญโดยรณกร อินคมชัยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าขณะนี้ทางวัดพระธรรมกายได้มีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นระบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยจะมีการเชิญชวนสาธุชนเข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ซึ่งระบบซูมออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นการสื่อสารรูปแบบใหม่เป็นการสื่อสารแบบ two way communication คือสองทางนั่นเองนะครับทำให้นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมซูมออนไลน์จะได้เหมือนกับว่ามาร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูมเหมือนกับว่ามาที่วัดพระธรรมกายเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับโดยทางภาคนครหลวงหกครับสำนักกัลยาณมิตรสากลวัดพระธรรมกายก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ได้ทุ่มเททำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนมาเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันครับ และจากการทำหน้าที่ตรงนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมทำให้ตอนนี้ภาคนครหลวงหกนะครับมีจำนวนผู้เข้าร่วมระบบซูมออนไลน์ติดอันดับต้นๆกันเลยทีเดียวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับกัลยาณมิตร สุนทรีจันทร์สิริพงศ์หัวหน้าศูนย์ประสานงานโซนกรุงเทพและสมุทรปราการผู้ประสานงานภาคนครหลวงหกนะครับสำนักกัลยาณมิตรสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีที่จะมาเผยถึงเบื้องหลังความสำเร็จของการทำหน้าที่ตรงนี้กันนะครับสวัสดีครับพี่ลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้ครับอยู่กับกัลยาณมิตรสุนทรีจันทร์สิริพงศ์นะครับพี่ลีครับคำถามแรกเลยครับคือตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ครับอยากทราบ
ค่ะ
มุมมองของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะครับว่ามีความแตกต่างจากเดิมมากน้อยอย่างไรครับพี่ครับ
ก็ในช่วงนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ได้ตามปกตินะคะแต่ว่าก็มีความโชคดีมากๆเลยนะคะที่โลกในยุคนี้ค่ะก็มีเครื่องมือออนไลน์มาให้เราเนี่ยได้ใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้มีบุญได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะช่วงนี้ค่ะทางภาคเองเนี่ยก็ได้รับนโยบายมาจากส่วนกลางนะคะที่ให้เราช่วยกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้นำบุญค่ะเจ้าภาพเข้าซูมนะคะโดยที่เราก็ได้มีโอกาสทำกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
บรรยากาศก็อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะคะเจ้าภาพก็มีความรู้สึกว่า ไม่ได้จากหายกันไปที่ไหนนะคะก็ยังคงมาพบปะพูดคุยนะคะมี สังคมค่ะมี community ที่ดีในซูมด้วยกันค่ะค่ะก็จะทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะตามนโยบายของส่วนกลางค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะถ้าเราจะพบว่าปกติเวลาเราไม่ได้มีออนไลน์เนี่ยเวลาเราพบเจอเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันอาทิตย์หรือว่าเราจะพบกันช่วงในหน้าของเอ่อ
ครับผม
ไลน์บ้างนะคะหรือบางทีก็ประชาสัมพันธ์ผ่านไปทาง
ครับ
เพจ Facebook ของภาคบ้างนะคะ เราก็จะเข้าถึงในระดับหนึ่งค่ะ แต่ตั้งแต่มีออนไลน์นะคะ แล้วก็มีซูมเข้ามาค่ะ ทำให้ผู้นำบุญเราเนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆของเราได้บ่อย แล้วก็มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในตั้งแต่เช้าเราก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่สวดมนต์ธรรมเช้านะคะ แล้วก็
ครับ
จะมีกิจกรรมในการปล่อยปลานะคะ ถวายภัตตาหาร
อืมสาธุ
ซึ่งเป็นเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะเข้ากันมาได้เป็นประจำสม่ำเสมอ และที่สำคัญก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเรามีถ่ายทอดผ่านทาง จี บี เอ็น ใช่ไหมคะ เราอาจจะไม่รู้ว่าผู้นำบุญเราเจ้าภาพเราเนี่ยเข้ามาร่วมรายการกันกี่คน
ครับ
แต่ว่าตั้งแต่มีซูมเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราได้ใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้เห็นหน้าค่าตาค่ะ กันเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ ว่าช่วงเวลาไหนค่ะ ก็มีผู้นำบุญมีเจ้าภาพเราให้ความนิยมเข้าร่วมกันขนาดค่ะ
อืม โอ้ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับพี่หลีครับ แล้วพูดถึงเบื้องหลังความสำเร็จของการจัดกิจกรรมซูมออนไลน์ในแต่ละภาคเนี่ยครับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคนครหลวงหกเนี่ยเชื่อว่าก็จะมีสวคือสวยสมวัยฮะหรือว่าผู้สูงวัยต่างๆเนี่ยมีความยากง่ายอย่างไรบ้างครับในการสอนเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ให้กับท่านเหล่านั้นนะครับพี่หลีครับ
อ๋อ ใหม่ๆนะคะ ก็เจ้าภาพก็อาจจะมีความงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องมือใหม่ที่เขายังไม่เคยใช้กันเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นวัยทำงานเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร เพราะว่าคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องใช้ประชุมระบบซูม หรือว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็อาจจะเข้าถึงง่าย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นสวนะคะ ช่วงต้นที่มีการเชิญชวนมีการสอนกันนะคะ ก็จะทำวิดีโอนะคะในการแนะนำวิธีการเข้าซูมนะคะ แบบง่ายๆให้เขาสามารถเข้าได้เลย แล้วก็ช่วงก่อนนะคะ ที่เริ่มต้นสตาร์ทซูมใหม่ๆเนี่ยจะจำได้ว่าเป็นช่วงที่ช่วงมกรานะคะ สวดมนต์ข้ามปี ช่วงนั้นเนี่ยภาวะโควิดก็ยังระบาดไม่เท่านี้นะคะ ผู้นำบุญค่ะ ก็ลงพื้นที่ค่ะ ไปติดตั้งนะคะ แล้วก็ไปไปสอนค่ะ เข้าถึงเลยนะคะ
ครับ
ถึงตัวถึงใจถึงเป้าค่ะ ก็ลงพื้นที่ไปตามบ้านต่างๆค่ะ แล้วก็ไปสอนการเข้าซูมจริงนะคะ ก็ทำให้ผู้นำบุญในยุคแรกก็คือยุคแรกนี่คือเพิ่งมกราที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็เข้าถึงซูมกันได้มากค่ะ เพราะว่าก็ลงพื้นที่สอนจริงค่ะ ตั้งจริงค่ะ อันนี้สำหรับสวนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นวัยคนทำงานหรือว่าวัยนักเรียน อันนี้ก็จะเข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ
ครับ พอพี่หลีพูดถึงวัยทำงานหรือว่าวัยนักเรียนเนี่ยเคยมีโอกาสไปช่วยนะครับเป็นพิธีกรในกิจกรรมของทางกรุงเทพสมุทรปราการตรงเนี้ยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนกับมีการประสานงานตามโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับมีการเข้าไปถึงตัวถึงใจถึงเป้าตามโรงเรียนอย่างไรบ้างครับให้ได้ใช้เทคโนโลยีเนี้ยครับ
ค่ะเชิญ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากให้พี่หลีได้เล่าภาพบรรยากาศตรงนี้นิดนึง
ก็ ลงพื้นที่นะคะ ช่วงที่ โควิดยังระบาดไม่แรงมากนะคะ แล้วก็ยังลงพื้นที่ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถรวมตัวโรงเรียนก็ยังมีการเรียนการสอนตามปกติเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ปิดเหมือนแล้วก็สอนออนไลน์เหมือนช่วงนี้นะคะ ก็มีการลงพื้นที่จริงไปตามโรงเรียนต่างๆค่ะ แล้วก็มีการนำธรรมะไปสอนนะคะ แล้วก็มีการจัดตอบปัญหาชิงทุนนะคะ ในช่วงนั้นเป็นช่วงมาฆบูชาค่ะ ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากโรงเรียนต่างๆนะคะ เพราะว่าโรงเรียนก็เห็นว่าเป็นเป็นการใช้สื่อเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนมากๆค่ะ ก็เอาธรรมะผ่านไปทางห้องซูมค่ะ แล้วก็นัดเวลาเด็กๆค่ะ เข้ามาเรียนธรรมะด้วยกันนะคะ
อืมครับ
ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีในช่วงนั้นค่ะ
ครับพี่หลีครับดังนั้นเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายคำถามสุดท้ายเลยครับอยากให้พี่หลีเนี่ยได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมขณะนี้โดยเฉพาะกำลังใจที่จะร่วมกันพิชิตภัยโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับพี่ครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากกับผู้มีบุญทุกท่านนะคะ แม้นภาวะจะเป็นยังไง แม้นโควิดจะเป็นยังไงนะคะ ก็สู้จิตที่ใสสว่างของรูปธรรมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ช่องทางที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ ช่องทางที่จะทำให้เราผ่องใสในทุกๆวันค่ะ ก็คือช่องทางที่เราได้มีโอกาสเข้ามาเติมบุญผ่านซูมเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งซูมเนี่ยก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าตรู่นะคะ จนกระทั่งถึงช่วงเวลาก่อนนอนเลย เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านขาดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าทุกท่านอาจจะบอกว่าเราไม่ได้มีเวลาว่างตลอดทั้งวัน แต่กิจกรรมซูมมีทั้งวันนะคะ ท่านสามารถเลือกเข้าเลยในช่วงเวลาที่ท่านสะดวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ใครคนหนึ่งท่านก็เคยเชิญชวนนะคะ ลูกๆนะคะ มาเติมบุญมากราบมหาธรรมกายเจดีย์มาสวดธรรมจักรนะคะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาอธิษฐานจิตช่วยกันนะคะ รวมพลังกันค่ะ ปัดเป่าภัยโควิดนะคะ ในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มค่ะ ที่เราจะเข้ามากราบมาสักการะมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยกัน มาสวดธรรมจักรมานั่งสมาธิแผ่เมตตาอธิษฐานจิตค่ะ ช่วยกันนะคะ การที่ใจของรูปธรรมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
ครับ
มีพลังอย่างมหาศาลนะคะ สามารถเติมสิ่งที่ดี สามารถทำสิ่งที่ดีให้กับโลกนี้ได้อย่างมากมายค่ะ ขอเพียงท่านจัดสรรเวลานะคะ หนึ่งชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ถ้าเราติดขัดเวลาเรื่องอื่นช่วงอื่นไม่เป็นไรค่ะ
อืม
แต่ขอทุ่มถึงสองทุ่มนะคะ ที่เติมบุญให้กับตัวเราเองก่อน เราจะปลอดภัยอย่างแท้จริงเลยนะคะ เป็นการฉีดวัคซีนอย่างแท้จริง ฉีดวัคซีนทางใจเลยนะคะ กายเราเดี๋ยวเราให้หมอฉีดไปให้พยาบาลฉีดไปนะคะ ตามวัคซีนข้างนอก แต่ใจของเราค่ะ เราต้องเป็นคนฉีดเองนะคะ ฉีดทุกวันทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ คุณคือผู้โชคดีที่ได้มากราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ แผ่เมตตาสวดธรรมจักรนั่งสมาธิด้วยกันทุกวันพลาดไม่ได้นะคะ แล้วเราจะพบว่าความสุขมันง่ายนิดเดียว
ครับ
ความสุขใกล้แค่เอื้อม ความสุขอยู่ในมือถือเรา ความสุขอยู่ในแท็บเล็ตเรา แค่กดนิดเดียว แค่กดจอย เราก็มีบุญคอยอยู่ในซูมอย่างเต็มที่นะคะ ยังไงเข้ามาร่วมซูมด้วยกันนะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่หลีนะครับกัลยาณมิตรสุนทรีจันทร์สิริพงศ์นะครับหัวหน้าศูนย์ประสานงานโซนกรุงเทพสมุทรปราการผู้ประสานงานภาคนครหลวงหกสำนักกัลยาณมิตรสากล
สวัสดี
วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับพี่หลีครับ สาธุครับ
สาธุค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับและนี่คือประเด็นข่าวบุญนะครับ อย่าลืมนะครับบุญเกิดขึ้นที่ปลายนิ้ว วัคซีนทางกายเราก็ต้องการ แต่สำคัญคือวัคซีนทางใจ อย่าลืมนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิผ่านระบบซูมออนไลน์ โดยเข้าไปที่ ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม นะครับ slash list เพื่อเช็คกิจกรรมของระบบซูมออนไลน์นะครับ ช่วงนี้ผมรณกร อินกำชัยลาไปก่อนครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ